ความสมบูรณ์งดงามของสถาปัตยกรรมไทยเกิดจากการหลอมรวมงานศิลป์หลากหลายแขนงเข้าด้วยกัน และงานปูนปั้นก็นับว่าเป็นงานศิลป์ที่มีความวิจิตรบรรจงอีกแขนงหนึ่ง ที่ถ่ายทอดความคิด ความงาม และความอ่อนช้อยผ่านฝีมือของครูช่างผู้มากประสบการณ์ เพื่อรังสรรค์ให้สถาปัตยกรรมมีความสวยงามโดดเด่น ครูทองร่วงเอมโอดแห่งเพชรบุรี ผู้ใช้เวลากว่า สี่สิบ ปี สร้างสรรค์ผลงานปูนปั้นที่มีเอกลักษณ์ เพื่อให้คนไทยได้หันมาให้ความสนใจกับงานศิลป์แขนงนี้เพิ่มมากขึ้น ครูทองร่วงเอมโอด เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในงานศิลปะไทยมาตั้งแต่เด็ก และเมื่อได้มาบวชเรียนที่วัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี ยิ่งได้มีโอกาสเห็นการทำงานปูนปั้นของครูพิน อินฟ้าแสง ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เมื่อลาสิกขาออกมาจึงสมัครเป็นลูกศิษย์ของครูพิน โดยใช้ฝีมือและพรสวรรค์ในการเขียนลายไทยมาประยุกต์ใช้ และได้รับการยอมรับจากครูพินในที่สุด
สิ่งที่ครูพินให้นั่นนะคือ วิถีชีวิต ความคิด ส่วนงานด้านฝีมือเนี่ยเราทำในเชิงอนุรักษ์คือทำตามแบบของเก่า เราก็จะมีของเก่านำทางดูไปแทบครูพินแทบจะไม่ต้องสอนอะไรในเรื่องของฝีมือ แต่ครูพินจะสอนเรื่องความคิดว่าการจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีต้นความคิดต้องมี เรื่องราว ต้องมีสาระอยู่ในเนื้อหางาน ครูพินก็จะยกคำกลอนมามาว่าให้ฟังบ้างแล้วก็ให้ปั้นไปใน ตามคำกลอน
เพราะการซึมซับในความคิดและนำมาพัฒนาต่อเนื่อง งานของครูทองร่วงจึงแตกต่างจากงานปูนปั้นของช่างอื่นๆในจังหวัดเพชรบุรี ด้วยฝีมือที่อ่อนช้อยในด้านลายไทย ผนวกกับการนำเหตุการณ์ปัจจุบัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มาถ่ายทอดลงบนชิ้นงาน เช่นงานปูนปั้นประดับศาลา นางสาวอัมพรบุญประคอง ภายในวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี ที่มีการถ่ายทอดเรื่องราวในวรรณคดี คือพระอภัยมณี ผนวกกับเหตุการณ์ทางการเมือง คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา และ หก ตุลาลงไปด้วย หรือการปั้นเป็นภาพการ์ตูนล้อการเมือง ทั้งในและต่างประเทศ เช่นภาพนายกรัฐมนตรีของไทย หรือประธานาธิบดีของต่างประเทศ ทำให้งานของครูเป็นที่รู้จักและเป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีงานที่แฝงธรรมะ เช่นงานปูนปั้นประดับกระเบื้องภายในร้านขนมแม่กิมไลท์ในจังหวัดเพชรบุรี ที่มีเรื่องราวของพระมหาชนก และธรรมะต่างๆ แฝงอยู่ในชิ้นงาน ทำให้งานของครูทรงคุณค่าอยู่เหนือกาลเวลา
พศสองพันห้าร้อย สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย ได้ทำงาน ใหญ่ขึ้นไปคือทำศาลาแล้วก็ทำโบสถ์ ก็ขยับขึ้นไป เราก็จะต้องเรียนรู้ จากการเป็นช่างปั้น ให้เป็น ช่างปูนไปด้วย เพื่อที่จะได้ก่ออิฐ ฉาบปูนผูกเหล็ก ต่างๆที่เป็นส่วนประกอบของงานโครงสร้างเราจะได้ทำงานได้ตั้งแต่ ตอกเข็ม ตั้งแต่งานเข็มขึ้นไปจนกระทั่ง งานปั้นงานโครงสร้างงานปั้นแล้วก็ปิดทองประดับกระจก ซึ่งเป็นงานที่ เสร็จสมบูรณ์ เช่นเราจะต้องไป จ้างช่างปิดทองมาแล้วก็เรียนรู้จากช่างปิดทองจ้างช่างปิดกระจกมาเพื่อจะเรียนรู้ช่างปิดกระจก เมื่อเรียนรู้ได้ครบถ้วนแล้ว เราก็สามารถที่จะทำตั้งแต่รากฐานขึ้นมายันกระทั่ง จบงานได้แล้วก็ เป็นการพร้อมที่จะ สอนคนอื่นให้ทำแต่ละงานแต่ละงานไปได้ อันนี้คือคือเป้าหมายที่ว่า เมื่อเราเป็นช่างแล้วไม่ใช่เป็นช่างปั้นอย่างเดียว แต่ต้อง รับงานแล้วก็ควบคุมงานและสั่งงานได้ได้ทุกอย่าง
ในการทำงานปูนปั้นแต่ละครั้ง ครูทองร่วงจะเริ่มต้นด้วยการบรรจงออกแบบ เขียนลายเพื่อกำหนดพื้นที่ว่าจะมีลวดลายอยู่ในบริเวณใดบ้าง วัตถุดิบสำคัญสำหรับงานปูนปั้นก็คือปูนขาวที่ได้จากหินปูน ซึ่งจะต้องนำมาหมักกับน้ำให้นิ่มแล้วนำมาตากให้พอหมาด จากนั้นนำมาโม่โดยใส่กระดาษฟาง ทรายร่อนละเอียดและน้ำผสมกับกาวหนังสัตว์และกากน้ำตาลเพื่อให้ปูนจับตัวกันดีแล้วจึงนำทั้งหมดมาตำรวมกันอีกครั้งให้ได้ส่วนผสมของปูนที่มีเนื้อละเอียดเหมาะกับการนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงาน โดยจะเก็บรักษาในถุงพลาสติกเพื่อป้องกันลมไม่ให้ปูนแห้ง และหากต้องการปูนสีอื่นๆก็จะใช้สีฝุ่นผสมลงไปเพื่อเพิ่มสีสันตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ ก่อนการปั้นลายช่างจะต้องโกลนลายหรือขึ้นหุ่นด้วยปูนซีเมนต์เพื่อเป็นโครงสร้างไว้ก่อน สำหรับงานที่เป็นรูปลอยตัวเช่นครุฑหรือพญานาคช่างจะต้องเจาะปูนที่ฐาน จากนั้นจึงใส่เหล็กหรือตะแกรงเพื่อยึดชิ้นงาน เมื่อขึ้นหุ่นเรียบร้อยแล้วจะต้องผสมปูนกับกาวอีกครั้งเพื่อให้ได้กาวปูนที่มีความเหนียวมากขึ้นสามารถยึดเกาะกับหุ่นได้ดี มือที่เคลื่อนไหวสร้างสรรค์ผลงานตามแบบในจินตนาการโดยอาศัยความเชี่ยวชาญไม่มีการวาดลวดลายไว้ก่อนทำให้ชิ้นงานแต่ละครั้งมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ครูช่างจะสามารถกำหนดขนาดวาดรายละเอียดได้อย่างลงตัว โดยอาศัยเครื่องมือน้อยชิ้นทั้งที่เป็นเครื่องมือเฉพาะเช่นเกรียงหรือเครื่องมือที่หาได้รอบๆตัวที่จะสามารถนำมาสร้างลวดลายได้ ลวดลายจะค่อยๆปรากฏรายละเอียดเด่นชัดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยจนสำเร็จเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์ จากนั้นจึงประดับด้วยกระเบื้องหรือกระจกเพื่อเพิ่มความงดงาม
ถ้าประเภทของลายเนี่ยก็มี มีชื่อเรียก ลายกระจังลายตาอ้อย ลายหน้ากระดานลายก้ามปูก็เหมือนกับลายไทยทั่วไป แต่ว่า มันจะต่างกับ งานลายไทยทั่วไปโดยโดยเฉพาะงานปูนปั้นเนี่ย มันต้องเป็นงานที่ ทำแล้วเนี่ยมันมีมิติ มิติ ความตื้นลึกแสงเงาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ในวันนี้ถึงแม้ว่าครูทองร่วงจะไม่ได้เป็นผู้ลงมือสร้างสรรค์งานปูนปั้นด้วยตนเอง แต่ครูได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการสร้างลูกศิษย์มากมาย เพื่อสืบทอดวิชาปูนปั้นให้แตกแขนงออกไป และสามารถมารวมตัวกันสร้างสรรค์งานใหญ่ เช่นการบูรณะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในโอกาสครบรอบ สองร้อย ปี แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ก็มีความภาคภูมิใจในในรางวัลว่า ยังมีคนเห็นคุณค่าของ งานปูนปั้น ของ การทำงานที่ เรามาจากสายปูนปั้น บางทีเราไปทำงานเนี่ยเราไม่ได้ปั้นปูน เอง แต่เราก็ มี ลูกศิษย์มีคนของเราเนี่ย ไปทำงานปูนปั้นทำให้คนเนี่ยรู้จักงานปูนปั้นมากขึ้น
ด้วยความรู้ในเชิงช่าง ด้วยความเป็นครูผู้เสียสละ ถ่ายทอดและสืบทอดผลงานไว้ให้กับแผ่นดิน ทำให้วันนี้งานปูนปั้นแห่งเมืองเพชรบุรี ยังคงยืนหยัดเป็นที่ยอมรับ และเป็นบทบันทึกประวัติศาสตร์ที่เราคนไทยสมควรภาคภูมิใจ ในผลงานศิลป์ของครูทองร่วงเอมโอษฐที่มอบไว้ให้กับประเทศไทย